แขนดำปานนี่จะทักไปหาเพิ่นดีบ่น้อ สวัสดีครับช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงาน แก้ครับผมเก็บรายละเอียดเนาะมื้อนี้ก็จะเป็น เก็บไปเรื่อยๆนั่นแหละครับก็เป็นเทื่อที่สามนั่นล่ะเก็บหม้องนั่นเก็บหม้องนี้สัก อ้อมไปทั่วทีปทั่วแดนครับเพราะว่าสักอยู่หลายจุดอยู่เด้ ก็เทคนิคมื้อนี้ก็ใช้ เข็ม ลงสีลงเงาเบอร์สิบสามครับผมเป็นเข็ม ของ Elite เนาะส่วนไฟก็ หกจุดห้า ครับผม ก็มีเข็มเดินเสียนน้ำนั่นล่ะ เบอร์เจ็ดคือกันครับเอามา ตัดช่องไฟนิดๆน้อยๆนั่นแหละครับผมเป็นการเก็บงานเนาะมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นงานแก้ครับอันเก่าเนี่ยโอ้มหาโหดครับเชกูวาร่าดำปี้ปี้ครับผม ก่อนที่แรกก่อนอ้ายเพิ่นสิสักทักมาสักที่แรกรอบแรกนะครับ เพิ่นก็โอ้งานแขนเจ้าของดำปานนี้เพิ่นช่างสิแก้ได้บ่น้อว่าซั่นก็คิดคิดอยู่ดนเติบครับเบิ่งรีวิวอยู่ดนเติบ พี่รุดเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ ว่ามันสิบ่มีผู้แก้ได้ล่ะครับเพิ่นสิรับแก้ให้บ่จั่งซี้นะครับเพิ่นก็เลยอะ ก็ใจดีสู้เสือครับก็ลองทักแชตมาเบิ่งว่าซั่น ผมก็เห็นแชตครั้งแรกผมก็ บอกว่า สบายมากครับอ้ายว่าจั่งซี้แล้วผมก็ได้มันผมก็คิดว่าผมแก้ได้อยู่แล้วนะเพราะว่า ผมก็สักงานแก้ซะส่วนมากนะครับแต่มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเก็บเนาะครับผมเพื่อสิทับอันเก่าได้ให้มัน ดูดีเนี่ยก็ ก็ใช้เวลาอยู่ พักหนึ่งครับเพราะว่าเป็นงานแก้มันก็ฟ้าวบ่ได้เนาะอาจสิมีการเก็บรอบเก็บนั่นเก็บนี่อันเก่าโผล่ก็มาเก็บครับผมทีละนิดทีละหน่อย หรือว่าสักหม้องอื่นไปโอ้ยอยากเก็บหม้องนี้เด้ช่างนัทก็ โดดมาเก็บได้ครับผมเพราะว่างานเก่าเนาะมันเป็นการแก้ไขความผิดพลาด ที่ ที่เราเคยผิดพลาดมาในอดีตตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่นบ่าวแวงพู้นล่ะครับผมก็เคยเป็นครับช่างนัทก็เข้าใจความรู้สึกนั้น แต่ก่อนมังกรเต็มหลังผมก็บ่มีเกล็ดครับผมหน้านี่ว่ามันถูกหนังสติ๊กตาสวดปากบิดปากเบี้ยวอยู่ ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับว่ามัน มันสิขาดความมั่นใจในการใช้ชีวิตขนาดใดครับผมเวลาถอดเสื้อมาแล้วมีแต่หมู่ถามหมู่หัวเราะน่ะนะครับ ก็คือได้คำนิยามว่าถอดเสื้อไม่ได้อายเพื่อนนี่เป็น เป็นความรู้สึกที่เจ้าของเคยรู้สึกมานะครับบ่แม่นมาเว้าเอาเว้านัวหัวม่วนนะครับผมอันนี้เป็นเป็นความรู้สึกจริงๆครับผม ถ้ามันใช้ชีวิตลำบากก็มาแก้ไขได้ครับผมทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ครับผมเพราะว่า จั่งใดมันก็แก้ไขได้อยู่แต่ก็ต้องใช้เวลาครับผมค่อยๆเฮ็ดไปงานแก้ก็อย่าพยายามมัน แนะนำช่างเด้อครับ ให้ผมได้ใช้ไอเดียใช้ประสบการณ์นะผมมันวาดรูปงามๆลงผิวหนังอั่นเจ้าโลด บ่ต้องบอกว่าเอาจั่งซั้นเอาจั่งซี้หรอกครับ มันเหมือนเป็นการบังคับผม ถ้าเจ้ามาบังคับผม ผมก็บ่ได้ใช้จินตนาการผมแหล้วเนาะ งานมันก็ออกมาไม่ดีเดี๋ยวก็มาโทษช่างนู่นนี่นั่นอีก ให้ช่างเขาบ่แม่นแต่เว้าเข้าข้างผมเด้อครับ ก็คือให้ช่างร้านอื่นหรืออะไร เขาได้ใช้จินตนาการเขาบ้างครับ เขาถนัดมาในด้านนี้ ก็จงไว้ใจเขาครับ ถ้าเห็นผลงานเขาแล้วมั่นใจเขาก็ไปสักร้านเขาเลยครับ เออบ่ต้องมีข้อกังขาครับ จงไว้ใจเขาเนาะ ก็บ่มีหยังครับ เทคนิคทั้งหมดทั้งมวลก็ตึงหนังให้มันได้ครับก็ประมาณนี้ล่ะ ผมเว้าอยู่ทุกคลิปนั่นล่ะครับ แบ่งปันเทคนิคความรู้ไปเลย ส่วนสีทั้งหมดก็สีอีเทนนอนนะครับมื้อนี้สีดำไดนามิก สีขาวก็ไดนามิกคือกัน ขวดใหญ่กับขวดแปดออนซ์ ผมสิใช้สีไดนามิกก็คือขวดแปดออนซ์ครับ สีดำสีขาวเนาะ อ่า ตึงหนังให้มันได้ครับ ไม่มีอะไรหรอก มันอย่าไปคิดหลายครับผม ก็มามื้อนี้ก็ซื้อครีมอ้ายก็ซื้อครีมมันอิงไปครับผมสี่ซอง เพราะว่ามันช่วยให้ผิวสวยสุขภาพดีครับผม ลดอาการอักเสบ ลดอาการระคายเคืองครับ ก็คืออาการคันนั่นแหละ ลอกมาแล้วก็ช่วยให้ผิวสวยสุขภาพดีครับผม สีคงสดนะครับผม กงานแก้ก็ต้องซ้ำไปเรื่อยๆครับ รอบสองรอบสามรอบก็ขึ้นอยู่กับพึงพอใจของลูกค้าครับผม แต่เสร็จรวยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมเนี่ย ทับไปเลยครับเชกัวาร่าครับผม มิดจัดครับผมตรงหน้าอกก็เป็นงานแก้ครับผม แต่อ้ายเพิ่นเอาไว้ก่อนว่าซั่นสิมาขึ้นแบ็คกราวด์อยู่แขนซ้ายครับบัดนี้เป็นงานแก้คือกันฟังคือฟังนี่แหละครับ ผมสักซามูไรไปแล้ว เดี๋ยวมาเฮ็ดแบ็คกราวด์วันที่สิบสอง สิบสามจะถึงนี่แหละครับ ส่วนเสื้อก็เดี๋ยวสิชะลอการแจกก่อนนะครับ เพราะว่าสิเก็บไว้ให้แจกให้ลูกค้าที่มาซักอยู่หน้าร้าน คือจั่งพี่รุดมื้อนี้ก็เพิ่งมา แต่ผมก็เพิ่งเฮ็ดแจกนะ ผมก็ให้ไปสองโตครับผมเป็นลูกค้าเก่าเนาะให้แฟนเพิ่นนำเนาะ เพราะว่าแจกไปมื้อนี้ก็ว่ามันหลายกล่องนะครับ เดี๋ยวสิไปส่งเสื้อแล้วครับนี่ เดี๋ยวมื้อเจอกันเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ